หนี้สงสัยจะสูญก็คือรายการปรับปรุงอีกตัวหนึ่ง ตอนสิ้นปีเหมือนกันหนี้สงสัยจะสูญ เวลาที่เราปรับปรุงหนี้สงสัยจะสูญเราลงบัญชียังไงเนี่ย เราต้องมารู้ก่อนว่าเวลาที่เราจะประมาณหนี้สงสัยจะสูญเนี่ย มีการประมาณด้วยกันสองวิธี คือหนึ่งจากยอดขายสองจากยอดลูกหนี้ มีสองวิธีนะจากยอดขายกับจากยอดลูกหนี้ จากยอดขายจะง่าย จากยอดขายเนี่ย มีลูกหนี้เท่าไหร่ก็คูณตามอัตราค่าเผื่อไปเลย เข้าใจป่ะเช่น ให้คำนวณจากยอดขายมีขายเท่ากับ หนึ่งพัน บาท คิดค่าเผื่อ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยนะแล้วเขายังบอกว่ามีลูกหนี้สิ้นปี สองแสน บาท แต่ข้อนี้บอกว่าให้ประมาณค่าเผื่อจากยอดขาย คิดค่าเผื่อ สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย ดังนั้นเราไม่สนใจลูกหนี้เลยแม้โจทย์ให้มา พอเขาให้คำนวณจากยอดขายเราเลยดูเลยว่า หนึ่งพัน คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ได้เท่ากับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย บาทตัวนี้คือค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญประจำปีเลย ดังนั้นเราก็จะเดบิตโดยเครดิตด้วย หนี้สงสัยจะสูญ หนึ่งร้อยและเครดิตด้วยค่าเผื่อ หนึ่งร้อย แบบนี้นะคำนวณจากยอดขายได้เท่าไหร่ใส่เท่านั้นเดบิตหนี้สงสัยสูญเครดิตค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญหนึ่งร้อย คราวนี้ถามหน่อยหนี้สงสัยสูญอยู่ในหมวดที่เท่าไหร่เนี่ย
ห้า
ห้าค่าเผื่อ
หนึ่ง
ค่าเผื่ออยู่ในหมวดที่หนึ่งเป็นบัญชีอะไร
หัก
มันเป็นบัญชีปรับมูลค่าลูกหนี้ เหมือนกับค่าเผื่อหนี้ เหมือนกับ ค่าเสื่อมราคาสะสมอะสถาภาพเหมือนกันมันอยู่ในหมวดที่หนึ่งได้เพราะว่ามันมีลูกหนี้ไงไอตัวเนี้ยไอค่าเผื่อเนี่ยมันอยู่เพราะว่ามันมาคู่กับลูกหนี้ แต่จริงๆแล้วมันคือตัวปรับมูลค่าของลูกหนี้เท่านั้นอ่ะต่อ ต่อไปผมจะพูดถึงการคิดค่าเผื่อจากยอดลูกหนี้ การคิดค่าเผื่อจากยอดลูกหนี้เป็นแบบนี้เขาจะบอกมาว่ามีลูกหนี้เท่าไหร่ เช่นมีลูกหนี้เท่ากับ หนึ่งพัน บาท คิดค่าเผื่อ สิบเปอร์เซ็นต์ จากลูกหนี้ แล้วจะต้องดูค่าเผื่อเก่าด้วย ค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญ ของเดิมมีเท่าไหร่ด้วย เช่นข้อนี้เขาจะบอกมาว่ามีค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญแปดสิบ บาท ดังนั้นถ้าเกิดให้คำนวณจากยอดลูกหนี้เมื่อไหร่เราจะต้องดูด้วยว่าค่าเผื่อณปัจจุบันเนี่ยมีเท่าไหร่ คำว่าค่าเผื่อณปัจจุบันนั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นค่าเผื่อต้นงวดอย่างเดียวนะ เพราะไอ้ระหว่างงวดถ้ามันมีการบันทึกค่าเผื่อนั้นจะต้องเอามารวมกับต้นงวดด้วย อ่ะเอาข้อนี้เลยแล้วกัน ผมสมมุติว่ามีลูกหนี้ หนึ่งพัน ค่าเผื่อ สิบเปอร์เซ็นต์ และค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญณปัจจุบัน ปัจจุบันนะ ปัจจุบันคือตอนสิ้นงวดเนี้ย ดังนั้นวิธีการคิดค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญก็คือการนำ หนึ่งพัน คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย ต้องการให้มี หนึ่งร้อย แต่มีของเก่าอยู่ แปดสิบ แล้ว ดังนั้นปรับเพิ่มอีกแค่ ยี่สิบ ปรับเพิ่มนะ ต้องการให้มี หนึ่งร้อย มีของเก่าอยู่ แปดสิบ แล้ว ก็ต้องปรับเพิ่มอีก ยี่สิบ เวลาปรับเพิ่มก็คือการเดบิตด้วยหนี้สงสัยสูญ ยี่สิบ และเครดิตด้วยค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญ ยี่สิบ นี่ปรับเพิ่มจะต้องเดบิตด้วยหนี้สงสัยสูญ ถ้าเกิดผมเปลี่ยนโจทย์ใหม่ ว่าค่าเผื่อที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีอยู่ แปดสิบ แต่มีอยู่เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่าเผื่อที่มีอยู่ในปัจจุบัน หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่เราคำนวณแล้วบอกว่าปีนี้ต้องมีร้อยหนึ่งแต่มีของเดิมอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แปลว่าเราจะต้องทำอย่างไรก็ตามให้มันมีแค่เพียงร้อยเดียวเท่านั้นตามที่คำนวณได้ ดังนั้นของเก่ามีหนึ่งร้อยห้าสิบลดลงห้าสิบ ลดลงห้าสิบทำไง ต้องกลับรายการ ลดลงห้าสิบก็คือ เวลาที่เราเพิ่มเราจะเดบิตหนี้สงสัยศูนย์ใช่ไหมแต่เมื่อเราต้องการลดเราจะเครดิตด้วยหนี้สงสัยจะสูญห้าสิบแล้วก็เดบิตด้วยค่าเผื่อ ห้าสิบ
แต่แต่ขายนี่คือ
ไม่สนใจเลย
ใจ
ขายไม่สนใจค่าเผื่อเดิมมีขายเท่าไหร่คูณไปเลยแล้วลงด้วยตัวเลขนั้นทันที
แต่ลูกหนี้นี่ต้องสนใจ
อ่าลูกหนี้ต้องไปดูค่าเผื่อว่ามีเท่าไหร่ สำหรับเรื่องค่าเผื่อนะ ผมจะ พูดแค่นี้พอ เราคงลงกันได้อยู่แล้วนะ